คุณกำลังเข้าสู่ มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ บทบรรยายต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้จากการสัมผัสรับรู้แห่งดวงจิตของตัวข้าพเจ้าเอง แล้วข้าพเจ้าได้เอาถ้อยคำเหล่านั้นมาขยายเรียบเรียง เป็นบทความในการบรรยายในคลิปนี้ ทุกการบรรยายคือการส่งผ่านสิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา หากถ้อยคำเหล่านี้มีประโยชน์ต่อใจท่าน ขอให้ท่านเก็บมันไว้ เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา และเป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไปค่ะ และนี่คือถ้อยคำที่ข้าพเจ้าสัมผัสรับรู้มา จงเข้มแข็งในวันที่กำลังอ่อนแอ แล้วจงเข้าใจตนเองก่อนที่จะเข้าใจผู้อื่น ความรักความผูกพันเกิดขึ้นได้จากคนสองคน ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงแค่คนคนเดียว ต่อไปเป็นบทความที่ข้าพเจ้าได้เอามาเรียบเรียงขยายความค่ะ ทุกชีวิตล้วนเต็มไปด้วย วันที่ท้าทาย วันที่หัวใจอ่อนล้า วันที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่อาจก้าวผ่านไปได้ วันที่ความเจ็บปวดและความไม่แน่นอนทำให้เราสงสัยในตัวเอง แต่ในความอ่อนแอเหล่านั้น คือจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่ง การเป็นคนเข้มแข็งไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยอ่อนแอ แต่หมายถึงแม้ในวันที่หัวใจสั่นไหว เรายังสามารถยืนหยัดและยังสามารถก้าวต่อไป แม้ทุกอย่างรอบตัวจะดูเหมือนพังทลาย และก่อนที่เราจะเข้าใจใคร เราต้องเข้าใจตัวเองก่อน เราต้องรู้จักหัวใจของเรา รู้จักความต้องการของเรา รู้จักความกลัว และความอ่อนแอของเรา เราไม่สามารถให้ใครเต็มไปด้วยความรัก หากเรายังไม่เต็มไปด้วยความรักต่อตนเองก่อน เราไม่สามารถเข้าใจหัวใจใครได้ หากเราไม่เข้าใจหัวใจของเราเองก่อน ความรักเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุด มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคนคนหนึ่งรู้สึกหรือรอคอย ความรักและความผูกพันเกิดขึ้นจากหัวใจสองดวง เกิดขึ้นจากความเข้าใจ ความเอาใจใส่ และการเดินเคียงข้างกัน ถ้าเพียงคนใดคนหนึ่งพยายาม มันไม่สามารถกลายเป็นความรักแท้ เพราะความรักที่แท้จริง ต้องเติบโตจากหัวใจทั้งสอง ต้องร่วมฝ่าฟันทุกอุปสรรค ร่วมเรียนรู้ และเติบโตเคียงข้างกัน ดังนั้น หากคุณกำลังอ่อนแอ อย่าหวั่นไหวกับความรู้สึกนั้น ให้มันเป็นครู สอนให้คุณเข้มแข็ง ให้มันเป็นกระจก สะท้อนตัวตนของคุณ และเมื่อคุณเข้าใจตัวเองแล้ว คุณก็พร้อมที่จะเข้าใจและรักผู้อื่นอย่างแท้จริง ในความสัมพันธ์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าทั้งสองคนมีความตั้งใจที่จะเติบโตและเรียนรู้เคียงข้างกัน มีความอดทนที่จะเข้าใจกันและกัน ความรักนั้นจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ช่วยให้หัวใจทั้งสองเข้มแข็ง และสามารถผ่านทุกความท้าทายไปด้วยกัน สุดท้าย ความรักไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่คือการกระทำ การอดทน การเข้าใจ การเติบโตเคียงข้างกัน จงเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอ จงเข้าใจตัวเองก่อนที่จะเข้าใจผู้อื่น และจงเชื่อว่ารักแท้เกิดจากหัวใจสองดวงที่พร้อมเดินไปด้วยกัน